สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยฮะ P.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ซอยคูบอน27 แยก 28 นะฮะ หมู่บ้านเพชรไพลินนะฮะ หลังที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลยครับผม บ้านหลังนี้ครับมีขนาดเนื้อที่ 30 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็ 1 ห้องโถงครับ ที่สำคัญ หลังนี้จอดรถในบ้านได้2คันครับ เรายกราคาขึ้นสูงให้เลยนะฮะ บ้านหลังนี้จะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยฮะ หลังนี้เลย ครับผมคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาคุณผู้ชม ดูบรรยากาศรายละเอียด นอกบ้านกันเลยฮะหน้าบ้านของเรานะครับผม นี่ครับข้างหน้าบ้านของเราก็สามารถจอดรถได้1คันนะฮะบ้านหลังนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับคุณผู้ชมเข้ามาในซอยคูบอน27 แยก 28 นะครับก็เข้ามาด้านหน้าตรงโน้นนะฮะ ก็จะเข้ามาประมาณ120 เมตรเท่านั้นเองนะฮะก็จะถึงบ้านหลังนี้ของเราเลยนะครับผม ก็นี่ฮะจะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ นี่คือหน้าถนนนะฮะตรงหน้าบ้านนี่ก็น่าจะจอดได้1คันนะฮะในส่วนของตัวรถนะครับ ช่วงก็พอดีฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ ดูฝั่งด้านนี้ครับนี่ครับ สามารถเชื่อมทะลุออกไปได้หลายทางนะครับในซอยนี้ ซอยคูบอน27เนี่ยครับก็เข้ามาจากตัว ซอย27เองเนี่ยก็ประมาณ นิดนึงฮะไม่ลึกครับ ในซอย27มาประมาณ1กิโลครึ่งนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาซอยแยก28ก็ประมาณ120เมตรครับก็จะถึงบ้านหลังนี้เลยนะครับผม เข้าจากซอยคูบอนกม.8แล้วก็เข้าจากเลียบมอเตอร์เวย์อีกหนึ่งทางนะฮะสำหรับคูบอน27ก็ไปได้หลายทางฮะใกล้แฟชั่นนะครับ ก็ร้านอาหารร้านค้าต่างๆก็ถือว่า เยอะฮะตรงนี้ออกไปหน้าปากซอยก็ของกินเยอะมากมายเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้ามาดูภายในตัวบ้านเลยนะฮะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมก็นี่ฮะเขาจะ ปูกระเบื้องให้เต็มแนวพื้นที่เลยนะครับก็จอดรถได้ประมาณ2คันนะฮะลองจอดได้เลยนะฮะเบียด โยกเข้าไปด้านในนู้น1คันนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านนี้1คันนะครับผม ก็ถือว่าจอดรถได้เยอะนะฮะสำหรับ ก็ถ้ามองหน้าจะได้ประมาณ2คันครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะก็น่าจะเบียดได้อยู่นะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือด้านบนเนี่ยเขาทำหลังคาโปร่งขึ้นสูงให้ด้านบนฮะก็จะทำให้โปร่งแล้วก็ใส่ตัว แผ่นหลังคาที่เป็นแผ่นใสนะฮะเพื่อให้แสงสว่างนะครับ ลึกอยู่นะฮะเข้าไปด้านในตรงโน้นนะครับผมหลังคาโครงเหล็กตรงนี้ครับเขาจะใส่เป็นวัสดุ PU โฟมนะฮะกันความร้อนนะครับใส่โฟมใส่ไฟให้ใส่หลังคาโครงเหล็กให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างเองเนี่ยก็จะทำเป็นปู ผนังฉาบแล้วก็ใส่ช่องระบายลมให้นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับผม ก็ถือว่าน่ารักฮะบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยผมให้ดูภายนอกกว้างๆอีกครั้งนะฮะนี่เลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยบ้านหลังนี้นะฮะก็มีขนาดเนื้อที่ 30 ตารางวานะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับจอดรถได้2คันเข้ามาด้านในก็ ด้านบนก่อนเลยฮะก็จะเห็นเป็นไฟนะฮะแล้วก็ฝ้าฉาบเรียบใส่ไฟซ่อนสวยๆให้แบบนี้นะฮะตรงนี้เราจะแถมแอร์ให้1ตัวนะครับในส่วนของตัวห้องโถงเองนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นชั้น เป็นขออภัยครับเป็น โต๊ะโซฟาแล้วก็มีพรมให้1ตัวนะครับแล้วก็ด้านนี้ฮะผมขออนุญาตหมุนเลยก็จะเห็นเป็นชั้นทีวีอยู่ด้านนี้นะครับถือว่ากว้างครับบ้านหลังนี้น่ารักนะครับประมาณนี้ขนาดพื้นที่30ตารางวาฮะตรงนี้สวยเลยนะครับ ถัดมาเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะปูกระเบื้องใหม่นะฮะขนาด60x60 นะครับเป็นเกรนโตลายไม้นะครับ แล้วก็ยาวแบบบ้านจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนู่นเลยครับผม แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายที่เห็นประตูอยู่นี้ก็จะเป็นห้องนอนที่1นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้ามาดูนะครับ นี่เลยฮะเข้ามาก็จะเห็นห้องนอนขนาด3x4 น่าจะประมาณใส่เตียง4ใส่เตียง5ฟุตได้นะครับ นี่ฮะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่2ครับขนาดเท่ากันเลยปูกระเบื้องลายเดียวกันนะครับ นี่ครับผมเป็นห้องนอนที่2นี่เลยฮะแล้วก็ประตูตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะฮะคุณผู้ชม ครับ โอเคครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะหลังนี้นะครับแล้วก็ถัดโซนต่อมาตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมก็จะเป็น ด้านหลังที่ต่อเติมเป็นครัวนะครับนี่เลยนะฮะมาก็จะได้เป็น ชุดโต๊ะทานข้าว1ชุดนะฮะพร้อมเก้าอี้4ตัวนะครับสำหรับ4ท่านนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวครับผม เป็นแนวยาวนะครับใส่ให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ซอกด้านในตรงนี้ฮะก็จะเป็นโซนเปียกเป็นโซนที่เขาใส่ ซักล้างนะฮะก็มีก๊อกมีปลั๊กแล้วก็ท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เลยนะครับด้านบนเป็นฝ้าระแนงนะฮะแล้วก็ใส่ ช่องระบายช่องแสงให้นะครับ ตรงนี้เรามีฮูดดูดควันให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับเตาแก๊ส2หัวให้นะครับคุณผู้ชม กระเบื้องปูสุดชนฝ้าเพดานด้านบนเลยนะฮะก็ด้านหลังฮะใส่เหล็กดัดให้เรียบร้อยฮะแล้วก็สามารถเปิดรับลมนะฮะมองวิวด้านนอกได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยระบายอากาศให้ได้นะเวลาทำข้าวนะฮะเปิดหน้าต่างรับลมได้นะฮะคุณผู้ชมถัดมาตรงนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะฮะห้องน้ำจะเป็น2ห้องนะฮะนี่ครับใส่สุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับ ก็ตรงซอกนี้นะฮะ ผนังเราบุเข้าไปเป็นช่องเพื่อใส่สบู่ยาสระผมยาสีฟันนะครับกระจกบานใหญ่นะฮะสำหรับห้องนี้ครับผม ถัดมาอีกห้องหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมอยู่ใกล้กันเลยนะครับตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้จะห้องใหญ่กว่าสักครู่นี้นะครับก็ สุขภัณฑ์นะครับเราเปลี่ยนให้นะครับใส่ให้ใหม่ รวมถึงนะฮะ นี่ครับ ช่องลมตรงนี้โทษทีครับผนังตรงนี้เราก็ทำเช่นเดียวกันครับมีช่องให้สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ก๊อกอ่างล้างมือแล้วก็กระจกนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะคุณผู้ชมก็ จะเป็นฝักบัวนะครับนี่ฮะ เป็นโซนอาบน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนอีกทีนึง ก๊อกฝักบัวก๊อกต่างๆเราก็เปลี่ยนให้ใหม่สุขภัณฑ์ใส่ให้ใหม่นะครับก็เป็น2ห้องน้ำนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับก็ดู เร็วๆเลยนะครับแป๊บเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะก็จะอยู่ในซอยคู้บอน27ครับแยก28เข้ามาประมาณ120 เมตรจากแยก28นะครับก็จะเจอบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมโอเคครับหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่ารักเลยนะครับด้านบนก็จะใส่เป็นฝ้าระแนงให้นะฮะคุณผู้ชม ดูเลยฮะสวยๆเลยนะครับ หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ซอยคู้บอน27นะครับอยู่ใกล้กับแฟชั่นไอแลนด์นะฮะเดินทางง่ายอยู่ใกล้รถไฟฟ้านิดเดียวเองนะครับขนาด30ตารางวาฮะเนื้อที่30ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผม ก็สะดวกสบายครับในส่วนของโซน อาหารโซน การเดินทางต่างๆฮะก็ถือว่า หลังนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ คุณผู้ชมนะฮะที่สนใจบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับสไตล์นี้ฮะอยู่ในซอยคู้บอน27ครับผม หากสนใจเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถโทรผมได้เลยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 0820394495 ครับหรืออีกหนึ่งเบอร์นะฮะ 0969535974 นะครับ หลังนี้ฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าอยู่เลยนะครับน่ารักดีนะครับขนาดพื้นที่เนื้อที่30ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำนะฮะ1ห้องครัว1ห้องโถงนะครับแล้วก็ที่จอดรถได้2คันนะครับ รายละเอียดของบ้านหลังนี้นะฮะผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันนะครับโทรผมได้เลยครับป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับอย่าลืมกดใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับ ผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมจะทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันตอนนี้ผมก็มีอีก2หลังฮะภายในสัปดาห์2สัปดาห์ก็จะเสร็จแล้วเรียบของ2บ้านเดี่ยวนะฮะก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฮะสวัสดีครับ